ถ้าเป็นในภาคใต้เรียกว่า
คั่วเตียง
นี่อ่ะ ถั่วเทียม
คั่วเตียง
ถั่วเทียมบอส
ไม่ใช่
คนละอย่าง
ถ้าเราก็ไม่ได้ ก็เอามาโรย
สวัสดีครับพบกับช่อง The Big Bang นะครับผมกับรายการกับข้าวเมีย แทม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  ปิ้ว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 
อืม
วันนี้จะมาทำอะไรกินครับเจ้าของรายการ
เหนื่อย กุ้งถัง
ครับผมเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเคครับมา
กุ้งอะไรเราลวกไว้แล้วนะนี่เราจะมาทำเครื่อง
ครับผมทั้งลวกทั้งนึ่งไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ นี่ไง
เนี่ยว้าว ความแซ่บไง เริ่มเลยครับ
อ่ะเริ่ม ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เนยเข้าไป
จัดไป
ให้เนยละลายก่อนนะ
ครับผม อันนี้เป็นสูตรกุ้งถังมาจาก ทาง
ไม่บอก ความลับ
<laughs> เอาก็บอกว่าสูตรกุ้งถังมาจากทางใต้อะไรก็ว่าไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขา รู้ เขา เดี๋ยวเขาไปทำตาม
โอ้อย่าไปห่วงเขาเลย
ไม่ได้ห่วง <laughs> เรายังไม่ได้เตรียมน้ำใส่ด้วย อะไร ยกเทไปเลย ใส่ดาร์ก ทำให้เนยละลายก่อนนะ
ครับผม
เนยประมาณสามช้อนอะ
ครับผม อ่า
โอเคละลาย เดี๋ยวเราลดไฟสักนิดเดี๋ยวกระเทียมมันจะ ไหม้ ก็เราก็ใส่กระเทียมลงไป
เนยละลายแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ
เทียมสับ
ถ้าเป็นเทปภาคใต้เรียกว่า
หัวเทียม
เนี่ย หัวเทียม
หัวเทียม
หัวเทียมบอสใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
คนละอย่างเหรอ
ก็เราก็คนให้อย่าให้มันเหลืองนะ ให้มันแบบพอหอมกระเทียมอ่ะ
ครับผม
เพราะว่า ไม่ไม่ค่อยอร่อย
อืม โหหอม พอหัวเทียมเริ่มหอมแล้ว
พอหัวเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ซอสพริกลงไป
ครับผม
ใส่ลงไปประมาณสองสามช้อนโต๊ะ
อ่า
แล้วแต่นะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม แล้วก็คนให้เข้ากัน
ก็เราใส่น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานี่
ให้มีน้ำมันด้วยนะ นะ
ครับผม ใส่น้ำพริกเผาให้มีน้ำมันด้วย
ประมาณนี้
ครับ
ใครชอบน้ำพริกเผาเยอะก็ใส่เยอะได้ มันกุ้ง
อืม เอ๊ะ
โอ้
มันกุ้ง โอ้โหดูนะ
มันกุ้ง โอ้โอ้
มันกุ้งเสวย
ย้อย
ใส่ไปเต็มๆมันกุ้ง
สองสามช้อนได้ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ได้เยอะ
ครับ
มันปูนอะ เต็มมือเลย มันกุ้งหก คนไหน
ใส่มันกุ้งเข้าไป
ก็กวนให้เข้ากัน
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ส่วนบ้านเราเรียกว่ากวน
คน
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้าใส่ลงไปครับ ปึ๊บ สีสันเริ่มเข้มข้นแล้ว
น้ำตาลสักนิด
น้ำตาลสักนิดสักหน่อย
ถ้ามันหวาน ถ้าใครชอบหวานก็เติมได้
ครับ
เกลือ
เกลือ
เกลือไม่ออก เดี๋ยวออกมาก็เยอะ
พอแล้ว
โอ้ มันไม่สาหรอก พริกไทย
ไทยนี่เยอะเลย
พริกไทยป่นไอ้พริกป่น
พริกป่นใส่ไป ริกาโน่
โอริกาโน่
โอริกาโน่โอริกาโน่โชว์กล้อง โอริกาโน่ ปึ๊บ ใส่ไปเยอะโอริกาโน่หอมมาก
ไม่ออกเลย
อย่าเอาไปนะใส่ไป
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอเค
โอริกาโน่
ใคร ใครอะไรยังไงก็ปรับสูตรกันเองได้นะ
ครับผม
ชอบ ขนาดไหนเผ็ดไม่เผ็ด ให้เข้ากัน
เผ็ดไม่เผ็ดอะไรอย่างไร
ใช่ ใส่น้ำ เดี๋ยวขอใส่น้ำในถ้วย
ปึ๊บใส่น้ำเปล่าสักนิดหน่อยหนึ่งถ้วย
น้ำเปล่าสักหนึ่งถ้วยอย่างนี้
ครับ แล้วก็คน
คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมดู ว่าถึงรสหรือยัง อืม หอมมาก
ใช่หอมจริง ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่าอวยเมีย
ทำไมอ่ะ มีเมียแค่คนเดียว
ไม่ใช่เขาชมว่าไอ้อร่อยทุกคลิปเลยเหรออะไรอย่างนี้แต่มันก็อร่อยจริงอ่ะ
อวยไม่ได้เหรอ ยังไม่ถึงเกลือ
อ่ะยังไม่ถึงเกลือเอาใส่ไป
เพราะว่าเดี๋ยวมันไปคลุกแล้วมันก็ไม่เข้ากัน
อืม ยังไม่ถึงเกลือ
โอเค เรียบร้อย น้ำ เขาเรียกน้ำอะไร น้ำซอส
ซอส จริงเขาเรียกซอส เอ็ก โอ แต่ว่า
กุ้งถัง
ถ้าเรียกตามที่เราทำนี้ก็กุ้งถัง
ซอส เอ็ก โอ คืออะไร
ก็แบบซอสเป็นแบบซอสอเนกประสงค์อะไรอย่างเงี้ย อืมใส่กินกับนู่นกับนี่แต่อันนี้เขาเรียกซอสกุ้งถังนั่นแหละ
ชิมอีกครั้งหนึ่ง
ปึ๊บ เป็นไงบ้างคราวนี้
อืม อร่อย เรียบร้อยซอสเดี๋ยวเราเอา กุ้ง ทะเลแล้วก็ อะไรนะเขาเรียก
ข้าวโพด
ข้าวโพดมาคลุก
อืม ปึ๊บ
ใส่ในนี้แหละ
อ่า
เอา แล้วเราก็เทนี้เข้าไปในนี้
ครับผมเทเลยครับ
เออ
โอ้โห
เป็นอะไรครับเนี่ย
อาการของความอร่อยไม่ใช่เหรอไม่ได้เหรอ
แล้วเราก็คลุกเลยจ้ะ
ไม่เปิดเตาเหรอ
อ๋อไม่เปิดแล้วจ้ะเสร็จแล้วเพราะว่าเราลวกแล้วจ้ะ
อ๋อโอเค ครับผมตามนั้น
ถ้าเรายิ่งเปิดเนื้อมันจะไม่อร่อยนะจ๊ะ
ครับผมตามนั้น
มันจะสุกเกินไปจ้ะ
ไม่มีปัญหาตามนั้น ตามนั้นไม่มีปัญหา
อืม ปลาหมึกกุ้ง เน้นๆจ้ะ โอเคพอเราผสมให้มันเข้ากันแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
หยิบใส่ปากเลยจ้าอ๋อไม่ใช่ sorry เรามาเทในถาดนะจ๊ะ
อ่า
ถาดเราก็ตะมุตะมิไปจุ้งจริง เทเลยจ้า จะร่วงหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ร่วงหรอกเทเลย
โอเค
โอ้โห
โคตรหอมมันจ้ะ
ใช่หอมจริง แต่รสชาติเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันอีกทีนะครับ โอ้โห
อือหือ อะไรครับเนี่ย
อืม
แล้วก็เรามาโรยต้นหอมให้มันมีสีสันน่ารับประทานนะจ๊ะ
โรยต้นหอมลงไป โอ้โห มันน่ากินมากอะครับท่านผู้ชม
แน่นอนจ้ะเมียทำกับข้าวอร่อยที่สุดจ้ะ
อื้อหือ
หมดนี่เลยจ้ะ
กวาดลงมา
โอเค เรียบร้อยจ้ะ
แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อย
ให้ชื่อว่า
กุ้งถังบายเชฟนานา
เชฟนานากุ้งถังจะพังหรือจะร่วงเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับผมโอเค let's go
โอเค
โอเคครับนี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ กุ้งถังบายเชฟนานา นี่
<laughs> น่ากินจังเลย
น่ากินหอมมากด้วย
เอาตัวลองชิม
เริ่มชิมเลยดีกว่า
หอยก็มี
หอยก็มี
แต่ว่าหอยเสียดายเราไม่ได้มาแบบเปลือกอะหาไม่ได้
นะ
มาเป็นลูกหอยมา แต่ก็อร่อย หอยนิวซีแลนด์
อืม
อร่อยไหม
นะครับ
ครั้งแรกของฉัน อืม
เค็มหวานมันครบรสเลย
มันเนย
ใช่แล้วก็เผ็ดเผ็ดร้อน
อืม
แล้วก็หอม ออริกาโน่ อืม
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 เราต้องมากินกุ้งจ้ะ เขาไม่ใช่สายกุ้งนะจ๊ะ
ใช่
คนข้างๆฉันนะคะ
มันจะสายกุ้งอ่ะ
เขาแกะไม่เป็นจ้ะ ทุกคน ฉันจะบอกไว้ ฉันงงมาก
อ้าว
เอาเลย โอ้โห กุ้งดูดิ ตัวเล็กแต่ว่าเนื้อแน่นจ้า
นั่นนั่นป้า อือหือ
ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เพราะว่าเราล้างมือแล้ว เรากินแค่สองคนผัวเมีย
อือหือ
นี่ หัว อ๋อย้อย
ผมเคยกินกุ้งถังครั้งสุดท้ายเมื่อนานมาแล้ว
หนูก็นานแล้วเหมือนกัน ขึ้นมากรุงเทพตอน ห้าปีที่แล้วหรือเปล่า หกปีไม่รู้จำไม่ได้
แต่ที่รักทำรสชาติจะเผ็ดร้อนกว่าที่ร้านที่ร้านไม่ค่อยเผ็ดส่วนมากที่ร้านที่เคยไปกินมันจะหวาน
มันหวานหวานใช่ป่ะหนูว่าเออไม่ค่อยเท่าไหร่
หวานนำ ใช่
อันนี้ โอ๊ยชมตัวเองแล้ว เดี๋ยวคนก็ว่า ว่าไม่ชมตัวเองน่าจะชมใคร
แล้วแฟนคลับหนูจะว่าลุงไหมหาเดี๋ยวหาว่าอวยเมีย
ไม่ว่า
แต่มันเผ็ดร้อนจริงๆอร่อย
เดี๋ยวเราจะกินกุ้ง
แซ่บ ปลาหมึกปลาหมึกนี่ชิ้นเน้นๆ
เอ๊ะ มีการปิดมือด้วย นี่ อืม
อืม อร่อย
กุ้งเนื้อแน่นเนาะ
ใช่ มันกุ้งมาจากที่
กุ้งมาจากมหาชัยจ้ะ
กำลังกำลังจะพูดเลยว่าอยู่นิวซีแลนด์
เราสั่งมาเลย
เมื่อกี้กำลังจะพูดเลย
เพราะว่าอยากกลับไปกินกุ้งที่บ้านมาก
กำลังจะพูดว่าสั่งมาจากนิวซีแลนด์โดนไปมหาชัยซะแล้ว
หาไม่ได้เราก็สั่งมหาชัย ไปเอานิวซีแลนด์มาจากไหน นี่หัวกุ้งก็มี
อืมแซ่บ
เป็นไรหรอ อืม
อืม
โคตรคุ้มอ่ะกุ้งนี่
ใช่ไหม
อืม เอาอีกไหม
ครับ โอ้โห ลุงชอบนะรสชาติที่มันเผ็ดร้อนแล้วมันหอมแบบเนี้ย
เกิดเป็นผัวฉันสบายจังเลยจ้ะ ไม่ต้องแกะกุ้งนะจ๊ะทุกคน
อืม
ปกติผู้ชายจะแกะให้ผู้หญิงใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้ผู้หญิงแกะให้ผู้ชาย
มันเป็นทางใหม่ไง
โรแมนติกไหม
โรแมนติกมาก
เอา
อืมซอสก็อร่อย
เจ้าที่ชู้ให้ก็ดี
ได้ครับ นับเลย
อืม
อืมเอา
อืม
ไอ้ป่ะ
เอาอีก อืม
แซ่บจริงที่รัก
คือดีอ่ะทำครั้งแรกคือโอ้โห เอออวยตัวเองเหอะไม่มีใครอวย ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะครับ
อืม
กลับไปทำให้ฟุตกรกับซอบัสกินที่บ้าน
แล้วก็เรียกแฟนคลับคนไหนมากินอีก
อืม ไม่ไม่มีแล้ว
เอา อืม
แต่เครื่องมันจะเยอะนิดนึงนะ
ใช่
แต่พอเราทำแล้วมันก็ไม่เยอะ
ก็ลดลงไปตามสภาพ นะ
อืม แต่เครื่องอ่ะเราไปหาเยอะหน่อยนู่นนี่นี่ โอริกาโน่อะไรใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอ
แต่พอเรามาทำผัดจริงๆอ่ะไม่ยากแล้วง่ายแล้ว ได้วัตถุดิบมาครบก็จบ
นี่หัวกุ้งเอา
เอาไหนแล้วเอา
นี่หัวกุ้ง
กินตั้งเปลือกเอา
อืม
เอ้ยเปลือกมันแข็ง
อืม
อืม ดีใช่ป่ะ
ซึมเข้าเนื้ออร่อยอยู่
อืม
เหงื่อแตกเฉยแล้วครับท่านผู้ชม อืม
เป็นสไตล์เขาอะนะ กินของเผ็ดร้อนเหงื่อแตกมาเลย
อืม มันอร่อยจริงไม่ได้อวยเมีย
แต่ถามโดยส่วนตัวฉันไม่ค่อยเท่าไหร่ คือแบบนี้กำลังดี นะไม่เผ็ดมาก
ใช่
ถ้าถ้าเผ็ดมากมันก็กินไม่ได้ใช่ปะล่ะเราจะได้กินเรากินได้แค่นิดเดียว
ถ้าเผ็ดร้อนกว่านี้ก็ไม่ไหว
อืมนี่แหละ
อันนี้เผ็ดเค็มหวานกำลังดีอ่ะมันครบ
อืม น้ำลายกระเด็น อืม เนื้อกุ้งคือดีอะ ลองไปทำกันได้
ใช่ชอบชีสก็ใส่ชีสได้นะครับ
อืม ไม่แล้วก็ใครจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปในเนี้ย อะไรนะปู หอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใส่ได้ อร่อยเลย
แล้ว
ปรับเปลี่ยนกันได้ใครจะใส่อะไรน้อยใส่อะไรเยอะใส่อะไร นั่นน่ะหนวดกุ้งเอาไปเลย
นี่
ก็หนวดปลาหมึกพูดถึง
อืม ลิ้นพันหมดแล้วไปหนวดกุ้งซะแล้วอ่ะหนวดปลาหมึกเนี่ย หนวดปลาหมึก
อย่างเยอะเอออย่างใหญ่ อือหือคำเดียวเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะโชว์กิน ข้าวโพดทั้งคำชิ้นเดียวเลยครับ
บ้าใครจะไปกินข้าวโพดชิ้นเดียว
กินได้ อืม
<laughs>
ไม่ห้ามด้วย แต่อร่อยจริง
อืม ลองกัดข้าวโพดแล้วก็กินดูสิ มันดีอ่ะ อืม
อืม ใช่ หวานหวาน
เนาะดีเนาะ หวานแล้วก็เผ็ด
ใช่เข้ากัน
เข้ากันเลย ดีดีเนี่ย
แซ่บจริงอะไรจริง
เมนูนี้มาบ่อยแน่ เพราะเรา เพราะว่าเครื่องเราซื้อครั้งหนึ่งมันก็ได้หลายหลายรอบอยู่นะ
ใช่ครับ
มันกุ้งพริกป่นอะไรอย่างเงี้ย ออริกาโน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออกินไปกินมาก็เผ็ดเหมือนกันนะ
ใช่ มันเผ็ดร้อน อืม
อร่อยอร่อยชอบ
ดีเลย
ใช่
อืมน้ำแจ่ว
โคตรดีอ่ะ
แซ่บ
<sighs>
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับจานนี้
ได้แรงออก ให้เท่าไหร่ให้ เก้าจุดห้า อ่าเพราะว่า อาจจะเผ็ดสำหรับ สามีของฉัน
ไม่กินได้
ก็หักไปหนึ่งเอ้ยหักไปศูนย์จุดห้าคะแนน
ปกติต้องเผ็ดกว่านี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปพูดก่อนบอก โต๊ะให้ จัดชุดใหญ่เลย
ไม่เผ็ดเราไม่นอน
บอกให้โต๊ะจัดแกงส้มชุดใหญ่เลยไฟกระพริบ
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับ อืม
ต้อนรับลูกเขยกลับบ้าน
อืม ครับ
อืม ชอบอ่ะ
จากแต่ก่อนที่กินเผ็ดไม่ได้ มาดูทุกวันนี้
<laughs>
ก็ยังกินไม่ได้
อยู่กับภรรยาเริ่มกินกินเผ็ดได้แล้วจ้ะ
มาอร่อยจริง ข้าวโพดมันหอมหวาน
อือหือดูดิ
อืม
กุ้งไม่สดยังไงไหวออกมาเป็นหัวเลยจ้า
กุ้งแม่น้ำแยงซีเกียง
อืม
อืม
กุ้งแม่น้ำที่ไหนของเธอ
แยงซีเกียง อยู่ที่เหอหนาน อำเภอเหอเบย อำเภอเหอเป่ย
บ้า
อืม อร่อยจริงที่หลัก เวลากินลุงชอบให้มันมีครบรสอย่างเงี้ยเผ็ดเค็มหวาน
อืม
มันเท่าเท่ากันอ่ะมันไม่มีอะไรแบบแหลมขึ้นมา
เอา
แล้วของพวกนี้ก็เข้า
ถ้าได้หอยหอยสดกว่านี้คือแจ่มเลย
อ่ะ เปลี่ยนไปเติมหอยลายหอยอะไรก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ
อืม หอยเชลล์หอยลายหอย แมงภู่
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเหมือนเดิมไม่หวงสูตร อืม เพราะว่ามันดีจริงๆ
อืม
เนี่ยรู้เลย
เมามันเกิน
นะ อือหือ อร่อยอร่อย
ร้อยอย่างหู้ พูดดูดิ
แรงหู
ร้อยแรง
อร่อยเลย
แกงงัว
แกงงัว
<laughs>
พูดอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม
ร้อยแรงแกงงัว ต้องพูดแบบนั้น
ครับ อร่อยจริง
โอเค
ไปทำกินกันได้นะครับดัดแปลงสูตรกันได้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีแล้วแต่ชอบเลย
ใช่
ใส่เผ็ดมากเผ็ด น้อยใส่หวานใส่เค็ม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ หนึ่งพัน กว่าซับแล้วนะครับผมที่ติดตาม กดกระดิ่ง
นาทวุฒิ
ทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็ กดหัวใจกดไลค์ให้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม แล้วก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับทุกท่านลาไปก่อนนะครับทุกท่าน bye bye see you again tomorrow.